สวัสดีครับ ผมม่อนครับ chokdeetabien ครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะครับ หรือว่าเซ็นทรัลเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับ วันนี้เป็นบูธสุดท้ายแห่งปี หกห้า นี้แล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจเลขทะเบียนนะครับ ดูป้ายไหนนะครับ เลขมงคลอักษรตัวไหน ยินดีเรียนเชิญได้ที่บูธนะครับ เรามาพร้อมกับโปรโมชั่นแรงแห่งปีนะครับ เริ่มต้นลดตั้งแต่ สิบ จนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฉพาะสินค้าที่ร่วมรายการเท่านั้น บางใบที่ไม่ร่วมก็จะเป็นรูดการ์ดไม่มีชาร์จนะครับ เราดูแลท่านทุกขั้นตอนไม่ต้องห่วงเรื่องการสลับทะเบียน การติดต่อเซลล์ เพราะงั้นเราดูท่านทั้งหมดนะครับ ในส่วนของแต่นำเงินมายังไม่มีความรู้ มีรถอยากได้เลข หรือซื้อเลขรอรถเดินเอ็กโปเสร็จมาหาเรา หรือมาหาเราก่อนแล้วไปเดินเอ็กโปได้หมดนะครับ เราอยู่ตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง สี่ทุ่มทุกวันนะครับ พบกับผมได้ทุกวันนะครับดีลไหนไม่จบดูเลขตัวไหนอยู่ไม่มั่นใจ อยากได้โปรโมชั่นอีกนิดนึง อยากได้ของแถมตรงไหนลองว่ากันดูนะครับ ยังไงเรียนเชิญคุยที่บูธกันก่อน เรามีเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายดูแลท่านนะครับ ย้ำพิเศษสำหรับศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ที่เป็นนักขัตฤกษ์นะครับ เรามีโบโซ่นะครับ แจกลูกโป่งให้ตลอดงานนะครับ เพราะงั้นไม่มีเหงานะครับ คนไหนมาชอบเลขตัวไหน เบอร์โทรตัวไหน เรามาคุยกันดู อยาก turn อยาก trade อยากฝากขายนะครับ เรายินดีคุยทุกเงื่อนไขนะครับ ขอให้ท่านชอบให้ก่อน ราคาเดี๋ยวเราไปดูแลท่านเอง ลูกค้าท่านใดที่มีใบเก่า มีใบเดียว อยากได้ใบโฟ มีใบโฟ อยากได้หน้าเบิ้ล ลองมาคุยกันดูนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เรามีทีมให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะครับ แวะมาชม แวะมาคุยนะครับ ลองมา request ราคากันก่อน ราคาประมาณนี้ คุณประมาณนี้ได้ตรงไหนนะครับ อยากฝากขายตัวไหนคุยกันได้ง่ายๆอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงประสบการณ์ สิบห้า ปีเต็มนะครับสำหรับการดูแลรถของท่าน ดูแลทะเบียนของท่าน ดูแลเบอร์มือถือของท่านนะครับ ท้ายสุดตรงนี้เนี่ยโปรโมชั่นของเราเนี่ยอยากให้ท่านลองมาคุยกันดูนะครับ หรือว่าติดตามทาง ไอ จี หรือ Facebook โชคดีทะเบียนก็ได้นะครับ เราไม่ได้แค่มีแค่เลขทะเบียนนะครับ เรามี ดับเบิลยู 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 ทะเบียนมอเตอร์ไซค์ ดอท คอม ด้วยนะครับสำหรับชาว biker สองล้ออากาศหนาวๆอย่างนี้นะครับ ปลายปีอย่างนี้เที่ยวสิครับ ใช้หาเงินบ้างนะครับ แล้วก็เบอร์โทรสวยโชคดีเบอร์สวย ดอท คอม ของเรามีเบอร์กว่าหมื่นเลขหมายนะครับ เลขตัวไหนคู่ลำดับเกิดวันไหนอะไรอย่างเงี้ยเราอธิบายกันได้ เรามานั่งคุยกันดู ชอบใจไม่ชอบใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ยังไงเรียนเชิญจากทางเข้าเซ็นทรัลเนี่ย สิบเก้าแค่นั้นเองถึงบูธเราเลยจากโซนซุปเปอร์คาร์หรือว่าจากลานจอดรถนะครับ หาง่ายนะครับ โชคดีทะเบียนนะครับ ยังไงเรียนเชิญพบกันที่บูธนะครับ บูธสุดท้ายแห่งปี อยากให้ด้านได้มา ไม่อยากให้พลาดกับโอกาสนี้ ยินดีครับ พบกับผมม่อนโชคดีทะเบียน ไม่ผิดหวังครับผม